สวัสดีครับ จะมีคนสงสัยว่าลวงมองนี่มันมาจากไหน นะมันแปลว่าอะไรนะครับ บางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้ ว่า ลวงมองนี่คืออะไร นะครับวันนี้มีคำตอบให้ นะครับ
ลวงมองนี่ก็หมายความว่าสถานที่หาปลา สถานที่หาปลาคือมันเป็นบริเวณที่เฮาอั่นสิหาปูหาปลาหั้นนะก็ตกแต่งสถานที่ไว้เอาไม้เอาตองหยังออกแล้วก็ เฮ็ดมองแล้วเราก็มาไหลมองเพราะว่าลวงมองเป็นสถานที่จับปลาจะไปบ่เนี่ยไปบ่ได้มันสิเกาะสิของ
อืม คุณลุงโย มาเล่าขาน นะประวัติความเป็นมาของ การที่จะ เลี้ยงลวงมองแห่งนี้ ว่ามียังไงบ้างนะมีต้นกำเนิดมาจากไหนบ้าง นะครับ เพราะว่า ในอนาคตต่อไป นะครับ ตัวนี้มันก็จะเลือนหายไป มันก็จะไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับนี่ก็ยังเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ยังพอจะให้ข้อมูล สำหรับในการเลี้ยงลวงมองแห่งนี้นะ
ก่อนก่อนสิจับปลานี่ก็มีการเอาไม้เอาตอกเอาค้อนขอนออกจากลวงมองเพื่อบ่ให้มองเฮาข้องเฮาคา พอเสร็จแล้วเราก็มีการทำพิธีบวงสรวง ในการ เลี้ยงลวงมอง เลยถือมาตั้งแต่โบราณโบราณเฮาพุ่นละแต่ปู่ย่าตาทวดแต่บรรพบุรุษเคยทำมา ก็มีการเลี้ยง เลี้ยงยกถ้วยพ่อปู่พ่อตาเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นว่าง่ายๆก็มีการถวายทั้งน้ำแน่ทั้งบกแน่ซึ่งเจ้าที่เจ้าทานรักษาในเขตนี้เพื่อขอ หาอยู่หากินให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวย ขอปูขอปลาน้ำเจ้าที่เจ้าทานเพิ่น แต่โบราณเพิ่นว่ามา ทำทุกปี ให้ลูกหลานยึดถือไว้ประเพณีนี้
อืม
อุปกรณ์ในการเลี้ยงมองก็มีดอกไม้ธูปเทียน และก็มีเหล้า มีก้อยปูก้อยปลา มีปลาเบ้าปลาสาว เออเพิ่นสิปล่อยลงน้ำฮะ
เออ
มาได้ก็เฮ็ดเรือลำหนึ่งแล้วก็สิเอาอาหาร เอาอาหาร เอาข้าวเอาปลาเอาเหล้าก็ไถ่เรือแล้วก็ลอยไปตามน้ำไปยกไปถวยได้พระแม่น้ำคงคาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็แต่ก่อนก็เพิ่นก็บ่จำกัดเวลาบัดมาสมัยนี้เพิ่นจำกัดเวลาว่าเดือนสามออกไว้สามค่ำเออเพิ่นสิถือเอาหั่นแต่ก่อนนั้นเพิ่นสิซาวลวงมองแล้วเพิ่นจึงสิเลี้ยงเดี๋ยวนี้ลูกหลานพอถือเอาเดือนสามมาสามค่ำเป็นวันสิริมงคลในการหาปลา
อันนี้ก็คือความเป็นมาของคำว่าเลี้ยงลวงลวงมองนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็ตอนนี้ก็คือการทำอาหารนะครับ
ครับ
พอมาทำอาหารอะไรเสร็จแล้วก็จะทำการเลี้ยงลวงมองแล้ววิธีการนั้นจะทำยังไงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชมนะครับว่า
ครับ ครับ วิธีการนั้นเฮาเลี้ยงเฮาก็ลงไปยกไปถวยเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ขึ้นมาเลี้ยงกันอยู่พี่เลย
อืม
มากินกันเลยมากินข้าวกินปลาร่วมกันเลยเลี้ยงลวงนี่เพิ่นว่าเลี้ยงลวงอันนี้เลี้ยงเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลากัน
อืม คล้ายๆซุมเซลลงแขก
ครับครับ
เออลงแขกกัน
ครับ
ว่ามาต้องมาทำการเลี้ยง
ครับ
อันนี้ก่อนก่อนที่จะดำเนินการหาปูหาปลาในปีต่อไปเป็นลักษณะนี้แม่นบอกเออก่อนคือการลงไร่ลงนาอะไรก็ต้องมาทำการอย่างนี้ก่อน
ครับผม ครับ ครับ
เนาะอันนี้ก็สิคือกันนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนที่ได้ข้อมูลจากลุงยอนะครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในการเลี้ยงลวงมองแห่งนี้เพราะว่าท่านก็เคยมาทำเหมือนกันเพราะว่าท่านแก่แล้วท่านก็เลยไม่ไม่ได้มาทำการประมงกับเขานะครับก็จะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แห่งหมู่บ้านนะถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมแห่งนี้นะก่อนที่มันจะสูญหายไปเพราะว่าประเพณีบางอย่างมันก็เริ่มหดหายไปแล้วนะก็จะไม่มีในในในส่วนนี้ขึ้นมานะก็ผมก็จะคงไว้นะในลักษณะนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ดูพิธีกรรมต่างๆว่าท่านจะทำยังไงบ้างนะครับอ้าว ครับพอมาถึงริมโขงแล้วนะเขาก็จะทำพิธีกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจโลเปกิริสิขารตเตจตริเกวิมาเนทีเปรเตจคาเมตะโลนะหาเนเคหวตุมิเคเตภมมาจยันตุเทวาสลาสวิสเมยคะคันทัพนาคาเททันตาสันติเทยังมุเนวรัตนังสาทโอเมสุนันตุธัมมสวนกโลยัมปทันตาธัมมสวนกโลยัมปทันตาธัมมสวนกโลยัมปทันตาข้าผู้เป็นประกอบในพิธีขอเชิญเทวดาเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในภูผาป่าไม้ไพพนอมในเหวห้องและเทือนถ้ำทุกย่านน้ำและวังป่าเทพดาเจ้าใดยังอยู่ในภูมิสถานวัดว่าอารามบ้านเมืองยาวเงินสถานที่นี้ขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานมาปก มาปกปักรักษามาคุ้มครองป้องกันในแก่ชาวลวงมองที่นี่ตลอดทางบ้านครอบครัวเฮือนซานให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยให้คิดเงินในมือกำจำนึกออกเงินไหลนองทองไหลมาปูปลานาน้ำให้โชคให้มานเด้อให้เขาโชคเขามานอยู่ดีไหมให้เราสมรักษาลูกสู้ให้เขาพบปัญหาจะสะพานนั้นให้เวลาขึ้นสึนามิสิมาใครบอกเขาสะก่อนเออบอกเขาสะก่อนสวยขึ้นสึนามิสิมาแล้วเด้อให้สู้ๆออกไปเด้อเฮือกะบอกเขาเด้อให้เราสมรักษาอยู่ในขอเชิญเจ้าที่เจ้าทางวันของเขตอ่าเนี่ยพ่อเขาใช้
สึนามิ
เนี่ยพ่อเขาใช้เนี่ยพ่อหัดคำสองนางพี่น้องก็ดีขอกราบเรียนเชิญมาเว้ยมื้อนี้เขาเลี้ยงเกลือเพื่อม่ามถึงกาดูไปเดือนแล้วเดือนสามไม่สามค่ำเลี้ยงลวงอันนี้ผมเลี้ยงลวงแต่โบราณโบราณเพิ่นก็ถือว่าเป็นการ ยกถวยบวงสรวงก้อนสีหาปูหาป่าให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อพบปัญหาบนฟ้าในให้ให้โชคมาร่ำรวยร่ำรวยผู้คนคนผู้ข้าเทินสา
สาธุ
ธุ
คนซ้ำใดเอาซ้ำนั้น
คอกเด้อบัดนี้เอาเที่ยวปูหอมปากเที่ยวหมากหอมคอขี่ม้าขี่คอกให้รักสมรักษาขอให้เขาอยู่ดีมีแห้ง
โอ้ ย เขาเว้ามาแบบนั้นดิ บุญวัดยังใครเฮกันบุญบ้านนะไม่เจอรวดเลยไป
ปราศจากทุกโศกโรคเป็นภัยยาสุภวันหานสุภานันให้
จ้างหมอลำมาแสนนึงก็ได้เสียค่าหมอลำเรื่องเขาอีก
ให้มีแต่โชคได้มานมีเด้
<laughs> เจ้า
อป้องมาหาพามาใส่เด้ใหญ่อย่าปล่อยน้อยอย่าปะเด้
สาธุ
โอ้ยไปป้าเลย
เออ ในสี
ยังยัง
ฮะ
สังมังคลายาจามะสีสังมังคลายาจามะสีสังมังคลายาจามะอาเศษส่วนที่เหลือตรงนั้นดิขอเป็นเศษส่วนของลูกของหลานของลูกศิษย์ลูกหาเด้ออาศิแบ่งมันปันส่วนให้
แม่แม่แม่บาทนี่ใครจะเป็นลูกศิษย์
เอาโต๊ะ เอาเอาใส่เหือ
ช่วย
แนะนำไหม โอ้สิบ่ล่มข้างกลางทางสมมุติน้ำเข้าแล้ว เอาไปบาทนี้
เอาถอย ถอย นะ
อ่าปล่อยปลาแล้ว
จะ ปล่อยเรือตัวนี้เขาก็จะเอาจับปลามาปล่อยนะครับ เป็นการปล่อย
อืมเอา
ปล่อยปลาบ่าวปลาสาวนะตามที่ ลุงยอพูดนะ คือให้มัน ถ้าเป็นนะก็คือคือคือให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปนะขยายพันธุ์ต่อไป
เอาโชคให้มัน
นะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมกขี้ปลา อันนี้ก้อยปลา แล้วก็ต้มปลา นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำ เขาเรียกว่าน้ำส้ม หลังจากที่มา ไปเลี้ยงลวงมองแล้ว ก็มาซุ่มแซวกันอยู่ตรงนี้อ่าผมจะลองดูว่าอาหารที่ไปเลี้ยงลวงมอง กับจะมาเลี้ยงแขกเนี่ยเหมือนกันไหม
นี่โอ้พอดี
อืมอร่อยมากครับ ก้อยปลา
ของอีสาน